ผู้ใดเขาบ่ได้ทักแชทนะครับทักแชทผมมานะครับอ่าแชทนี่แหละเพจคุณเต้ยพาเฮงนี่แหละนะครับผมนะ ดึงเข้าให้หน่อยไม่อ่าของผมไม่มีระบบดึงเข้านะทุกคนต้องทักผมไปนะ อ่าถ้าใครทักแชทก่อนนะครับบ่แม่นของแท้นะครับอ่าถ้าทักแชทก่อนไม่ใช่ของจริงนะครับของผมนะครับของผมไม่ทักแชทก่อนนะครับทุกคนต้องทักมาหาผมนะครับผมจะได้บอกถูกนะครับ
ไปเปิดดูของหน้าจอ ถ้าเปิด ถ้าเปิดของหน้าจอหน้าจอนึงมันจะเขียนว่ากดไม่อยู่
ของผมจะไม่ทักแชทใครก่อนนะอ่าบอกไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้
อ้าวแล้วไม่ฟังในโทรศัพท์อ่ะ
มิจฉาชีพเยอะนะบอกไว้ก่อนนะครับแล้วกลุ่มผมให้เขาฟรีนะครับ
แล้ว iPad อ่ะ
อืม เออให้เขาฟรีดีพี่น้องนะครับอ่า เออถามคนในกลุ่มผมเบิ่งก็ได้นะครับคันเอาออกมาบอก <laughs> คันบอกในฟรีเนี่ย
งั้นเข้าตารางก็ได้
ฟรีอย่างเดียวพี่น้องนะครับบอกฟรีก็คือฟรีนะครับบ่เสียเงินพ่อบาทนะครับนะ บ่เสียเงินพ่อบาทนะครับแต่ นะครับแต่จะช้านิดหน่อยอย่าว่ากันพี่น้องใจเย็นๆนะครับอ่าใจเย็นๆนะครับผมให้เข้าฟรีทุกเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับอืม
ก็โทรไปหาเก๋แต่ว่า
<laughs> ครับ
ไม่คอกับออกไม่ฟังเลย
อ่าก็ สิว่าจังไดล่ะพี่น้องนะครับ อ่างวดก่อนก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับนะก่อนหน้านั้นมันก็
เราสอบ ไอ ซี ที อ่ะห้าสิบข้อได้หกสิบนาที
ก็เข้ามาคักอยู่นะครับอ่าเข้าคักอยู่สี่งวดนะครับ นะอ่า
ห้าสิบข้อ
เสียดายนะครับอ่าไผสิบ่เสียดายเนาะอ่าไผสิบ่อยากได้มันบ่พี่น้องนะครับ
หกสิบแต่ว่าระบบล่มก็เลยแค่หกครึ่งชั่วโมง
อ่า
เออระบบเหี้ยมากเอาเอาเงินกี่แสนนะสองแสนไป
ทุกคนแหละนะครับทุกคนนะครับอ่าทุกคนมีความ
ไปลงทุนกับระบบอะไป ไปอัปเดตระบบไอ้เหี้ย
มีความประสงค์เดียวกันนะครับ
ก็เด
อ่า ทุกคนมีความประสงค์เดียวกันนะครับคืออยากถือกอยากได้นะครับอยากถือกอยากได้อยากโดนนะครับผมก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขแต่ละตัวนะครับอ่าเลขแต่ละตัว
ค่าคอมก็ลดให้นิดเดียวค่าแบบค่า อะไรนะที่ไม่ใช่
แนวทางแต่ละแนวนะครับอ่า ได้นะครับ ได้เหมือนกันหมดนะครับได้เหมือนกันหมดนะครับอ่าแล้วผมทำออกมาแต่ละตัว นะครับทำออกมาแต่ละตัว
ขอให้โชคดี
รับรองนะครับรับรอง อ่า ผมยันแต่อ่านก่อนเนี่ย
จริงเหรอ ใครค้าง ไม่ซื้อ น่ากลัว โอ้ โอ้
ครั้งตัวเองไว้ <coughs> คนแก่เฮ็ดบ่เป็นให้อ่าให้ร้านเริ่มเด้อครับแม่นะครับถ้าใครทำไม่เป็นจริงๆนะครับแนะนำไปแล้วนะครับอากาศสวัสดีนะครับคนดู
อีกแล้วอ่ะ
พันห้าร้อยคนนะครับผมนะ อ่ะ รัฐนะครับ ประจำ วันที่หนึ่งกุมภานะครับสองห้าหกสี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผมขอเปิดตัวนี้นะครับทุกคนนะผมขอเปิดตัวนี้ชอบไม่ชอบยังไงไม่ว่ากันนะครับชอบไม่ชอบยังไงไม่ว่ากันนะ ตัวนี้เลยทุกคนนะ ตัวนี้เลยทุกคนนะครับ อ่า แคปไว้เลยนะครับ นะ แคปไว้เลย ผมนับหนึ่งถึงห้านะครับ นับหนึ่งถึงห้าจะปิดแล้วนะครับ นับหนึ่งถึงห้าขอปิดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคจ้ะทุกคน โอเคครับ อ่า ผมโชว์โดนบ่ได้นะครับ ทุกคน <laughs> ทุกคนอย่าว่าผม <laughs> ผมโชว์โดนบ่ได้ ก่อนหน้านั้นผมเคยโชว์นานนะครับ โชว์โดนนะครับ โชว์โดนแล้วอันโอ้ยยังนะครับ มันเคยมีปัญหานะครับ ทุกคนนะ โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับ อืม ถ้าอยากติดตามผมจริงนะ ติดตามผมนะครับ ได้ช่องทางเดียวนะครับ ทางไลน์อีหลีพี่น้องนะครับ จะแจ้งเดี๋ยวผมจะไปทำแนวทางให้คนในกลุ่มก่อนนะครับ ผมนะ แล้วพรุ่งนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ทุกคน แล้วพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะครับ นะสิมีเรียงมาเบานะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลยนะครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับ คิดฮอดกันก็ทักมา <laughs> นะครับ อ่ะไปแล้วทุกคนโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปังปังสู้ไปด้วยกันนะครับ